ในสถานการณ์อุทกภัยที่มีคนจำนวนมากต้องอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงหรืออยู่ร่วมกันในที่ปลอดภัย หลายคนมีอาการเจ็บป่วยและมีโอกาสแพร่กระจายสู่ผู้อื่นได้ง่าย แต่การแยกผู้ป่วยค่อนข้างยากลำบาก นี่คือตู้คอนเทนเนอร์เคลื่อนที่ที่น่าจะเป็นทางออกที่จะช่วยนำผู้ป่วยมาพักแยกออกจากคนปกติ เพื่อลดอัตราความเสี่ยงที่จะทำให้โรคแพร่ระบาด และยังสามารถใช้เป็นที่เก็บเสบียงอาหารได้นาน เนื่องจากมีเครื่องปรับอากาศนฤชนบุญลิขิตชีวะ กรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท พี ซี Steel Post and Cabins จำกัดระบุว่า ตู้เคบินสามารถช่วยผู้ประสบภัยได้จริง แต่เมื่อเธอยื่นข้อเสนอไปยังหน่วยงาน หรือแม้แต่สื่อมวลชน กลับไม่ได้รับความสนใจ แม้ว่าจะเป็นการให้ฟรี พร้อมติดตั้งด้วยซ้ำ บริษัทจึงทำได้เพียงบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยเท่านั้น
เราเราก็เป็นประชาชนทั่วไปอะนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้สัมผัส เพราะเราดูทีวีอยู่ที่บ้านก็อยากจะช่วยเอ่อบ้านน็อกดาวน์ของเราเนี่ยถ้าไปเนี่ยก็สามารถเอ่อเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัยได้ หรือว่าเป็นเป็นกองคลังเก็บเสบียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้เราก็พยายามส่งพยายามติดต่อไปทางสื่อต่างๆนะคะ แต่ก็เหมือนจะไม่เข้าใจว่าจะต้องไปยังไง ดูทีวีที่บ้านก็ก็อยากจะลงมือไปช่วย แต่ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหน นอกจากบริจาคเงินแล้วเราก็บริจาคอาหาร
สถานการณ์น้ำท่วมผ่านมายาวนานกว่า หนึ่ง เดือนแล้ว แต่บริษัท พี ซี Steel Post and Cabin จำกัด เพิ่งได้รับการติดต่อขอความช่วยเหลือเรื่องตู้เคบิน เพื่อนำไปเก็บเสบียง และอยู่อาศัยเพียงคนเดียวเท่านั้น นฤชนยังกล่าวว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นจังหวัดต้นๆ ที่ควรจะมีความต้องการสินค้าประเภทบ้านเคลื่อนที่สูงมาก เพราะนอกจากขนย้ายสะดวกรวดเร็วแล้ว ยังไม่ก่อให้เกิดความเสียหายอีกด้วย
คือ พี ซี Cabin ของเราเนี่ยคะคือนโยบายอยู่แล้วคือย้ายได้ทุกที่อยู่ได้ทันใจ ก็คือว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์ผลิตใหม่ทั้งหมดเพื่อที่จะขนย้ายง่าย ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที่ต้องการพื้นที่ที่อาจจะต้องมีการเคลื่อนย้ายบ่อยๆ มันก็ช่วยเรื่องน้ำท่วมได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าของเราจะ เมื่อมีปัญหาน้ำท่วมเนี่ยพอ ฟังข่าวแล้วมันใกล้เข้าเขตพื้นที่เป็นความเสี่ยงเนี่ยก็สามารถย้ายหนีออกมาได้ทันที เพื่อลดความเสี่ยงของความเสียหายที่จะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะก็ก็สมมุติว่าหลังจากน้ำท่วมเนี่ยมันสามารถช่วยผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจแล้วเจอประสบน้ำท่วม หลังจากที่น้ำมันลดลงแล้วเนี่ยบ้านมันก็จะต้องมีการบูรณะทำให้ยังไม่สามารถเปิดกิจการได้ ไอสินค้าตรงนี้เนี่ยก็จะมาช่วย ทำให้สภาพคล่องของธุรกิจเร็วขึ้น โดยการเอามาเพื่อเป็นออฟฟิศชั่วคราวก่อน หรือว่าเป็นบ้านพักอาศัยชั่วคราวก่อน แล้วก็สามารถเอ่อเมื่อบ้านสำเร็จเสร็จสร้างบูรณะเสร็จเรียบร้อยก็กลับไปอยู่ที่เดิมได้ ก็ช่วยลดปัญหาในระยะหลังจากน้ำท่วมได้ดีค่ะ
ค่ะ
อุปสรรคคือเพราะว่ามันไม่ได้ลงเสาเข็มมันเลยลอย ลูกค้าที่ไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อนนะคะ ว่ามันจะมาถึงน้ำมันจะท่วมบ้านเนี่ย ก็ ตู้เราลอยน้ำได้ <laughs> ลูกค้าบางคนก็ต้องมัดเชือกไว้ แต่ความเสียหายอะไรในตัวตู้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีจะมีแค่ตรงแอร์เนี่ยแหละค่ะนอกนั้นความเสียหายจะน้อยมากๆ ของของเราเป็นของที่ถอดประกอบได้ทั้งหมดนะคะ ก็เลยการเคลื่อนย้ายเนี่ยก็ง่ายมาก ก็ใช้เวลาถ้าเกิดเป็นสินค้าเป็นบ้านหลังเล็กๆกันนะคะ เราก็หิ้วไปทั้งหลังนั่นแหละค่ะ ก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ก็ย้ายรีบย้ายออกได้เลยนะคะ หรือถ้าเป็นบ้านหลังขนาดใหญ่ ถ้าลูกค้าบางคนเนี่ยซื้อเอามาต่อต่อกันเป็นเป็นบ้านที่หลายร้อยตารางเมตรเนี่ย ก็ใช้เวลาในการถอดประกอบ แต่ก็ถอดประกอบไม่เกินอาทิตย์ก็เสร็จ ใช้เวลาประมาณ สองสาม วันนะคะ
หากมีความประสงค์ที่จะนำตู้เคบินเคลื่อนที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย สามารถแจ้งความจำนงได้ที่บริษัท พี ซี Steel Poles and Cabin จำกัดทั้ง สี่ สาขา ทั้งที่บางบัวทอง บางปะอิน ศรีนครินทร์ และสมุทรสาคร